กระติ๊บชวัลกรสุดงงโดนด่าเละถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผู้จัดการแตงโม อยู่ดีๆก็งานเข้าแถมโดนด่าฟรีแบบไม่มีลิมิตสำหรับสาวกระติ๊บชวัลกรวัฒนพิสิทธิ์กุล หลังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกระติกผู้จัดการของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ต่อว่าต่างๆนานาว่าทำไมถึงไม่ช่วยเพื่อน โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมแตงโมถึงตกน้ำตาย คุณมีอะไรในใจควรพูด ลากคนร้ายออกมา หรือคุณสะใจที่แตงโมตายใจดำมาก ดาราอย่างคุณควรถูกแบน ไม่เห็นสวยตรงไหนเลยเนี่ย ขนาดไปทำศัลยกรรมมาแล้วนะเนี่ย โดยสาวกระติ๊บเข้าไปคอมเมนต์สวนกลับค่ะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหนูต้องโดนด่าคะกระติ๊บนะคะไม่ใช่กระติก อยากเตรียมรับหมายศาลไหมคะ นี่ก็รอความยุติธรรมให้พี่โมเหมือนกัน พร้อมกับเขียนคอมเมนต์เอาไว้ด้วยค่ะว่า ยังไงยังไงดี นี่กระติ๊บเองค่ะ ไม่ฟ้องนะคะ แต่ขอยังรัดหัวให้หนูที